สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาผัดหมี่สั่วก่อนกันครับ ก่อนอื่นเราต้องลวก หมี่สั่วก่อนนะครับ ลวกเส้นก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันงาลงไปหน่อยนะครับนี่ครับ เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องครับ มีเห็ดหอม มีแครอทที่เราหั่นไว้นะครับ เรามีผักกาด กวางตุ้งแล้วก็มีกระหล่ำนี่ครับ ที่เตรียมไว้ใส่นะครับ แล้วก็เราจะสับกระเทียมเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ เตรียมไว้เรียบร้อยเลย แล้วก็มี ไอ ปลาเส้นที่เราหั่นไว้นะครับ นี่ครับ เราก็มาทอด เต้าหู้เตรียมไว้เลยนะครับ ทอดพอเหลืองพอนะครับ จากนั้นเราก็ เอาปลาเส้นลงไปทอดเลยครับ กลิ่นหอมมาเลยนะครับ ทอดเสร็จแล้วเราก็ตักออกมาพักไว้นะครับ มีเต้าหู้กับปลาเส้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็พักไว้นี่เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา กระเทียมนี่ครับ ผัดลงไปเลยครับใส่กระเทียมลงไป ให้หอมนะครับหอมเลยนะครับ ก็น้ำมันลงไปนี่นะครับนี่ครับ กระเทียมได้ที่เราก็ใส่เห็ดหอมลงไปเลยครับนี่ครับ จากนั้นก็ใส่แครอทลงไปเลยครับ ปรุงรสก็ตามใจชอบนะครับปรุงเข้าไปเลยนะครับ ครับเขาใส่รสรสดีก็ใส่เข้าไปปรุงเข้าไปครับ จากนั้นก็ ผักใส่เข้าไปเลยครับนี่ครับ ผักเยอะนี่ดีนะครับใส่ไปครับเพื่อสุขภาพครับ คนชอบกินผักครับ ผัดเข้าไปนะครับเดี๋ยวได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เส้นลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เส้นลงไปเลยครับนี่ครับโอ้โห น่ากินจังเลยนะครับนี่ เราก็มาผัดให้เข้ากันนะครับนี่ครับ เข้าที่เราก็ใส่ เต้าหู้ทอดกับปลาเส้นลงไปเลยโอ้โหน่ากินจริงๆเลยครับ เยอะแยะไปเลยครับเครื่องกับเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับง่ายๆนะครับสวัสดีครับอร่อยนะครับ